ว่าพี่ดอกเก่ามื้อน่ะ
เก้านี่มาแท้ดิ
โอ้ยว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วโอ้ยว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว
เก้าอ่ะ
แม่น
เอา
สัญจรเชียงใหม่ดิ
เที่ยวนี้ออกสัญจร
แม่น
ครับเอาพี่น้องกัน
แห่งมันกับสัญจรเนี่ย
ครับ
<laughs> งวดนี้จังไดก็มี9 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย งวดนี้จังไดก็มี9 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
มั่นใจ
มั่นใจเต็มร้อย
เก้ามีล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นถูกต้อง
อยู่บนหรืออยู่ล่าง
อยู่ล่าง
อยู่ล่างอ่ะ
แม่น
ไม่แน่นะครับพ่อไสวจะจับให้ เก้าอะไรรอติดตามนะครับ
แน่นอนเก้าเลย
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ ตามสัญญาเลยนะครับเรามาตามให้นะครับพ่อไสว วันนี้มาไม่เจอที่ออฟฟิศด้านหน้าไม่เจอนะครับเดี๋ยว น่าจะอยู่ ในบริเวณ รีสอร์ทด้านในเนาะเอากว้างพอสมควร ไปตามหาไหนเนาะ อยู่บ่เนาะ น่าจะอยู่เนาะเพราะว่าปกติแล้วพ่อไสวก็จะอยู่ ช่วงกลางวันนะครับ จะเข้ากะกลางวันนะครับอยู่ช่วงกลางวัน แต่ยังไม่เห็นเลยอยู่ไหน อยู่ในหันบ่นั่น แม่นบ่นั่น เอา อยู่หลังครัวรีสอร์ทสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ได้ยัง
เอา มันเป็นยังไงเลขพิเศษนี่พิเศษตัวเดียวให้ว่าซั่นว่า
มันเข้าหมดเลยเนาะกูได้อ่ะ
เอา
กูได้เข้าตัวเดียวหมดเลย
โอ้ เลขพิเศษงวดนี้มีหรือยัง
วันนี้ในใจอยู่ญาติ ว่า
เตี้ย
แบบในใจแล้วญาติเขาอันล้อเล็กแล้วบอกว่าจะอยู่กับคุณเนาะ
โอ้
อันเล็กล่างอ่ะ
FC ให้ตามอย่างไรเลย
บ่ล้อเล็กล่างนี่ในใจแล้ว
โอ้
มันถ้าเขาดับมามันจะเสียใจมันจะเปลี่ยนบ่ได้
ครับ โอ้เอาให้มันแน่นอนก่อนติมันจังได
แม่นได้ใจแล้ว
เอาไปนั่งหม่องเก่าได้บ่
ได้อยู่เดี๋ยวผมเปิดไฟนั่งเลย
ไป ครับเอาเราเห็นงานอยู่เนาะ มารบกวนอันจักหน่อยเพราะว่า
เออ
FC ให้ตามหลายเนาะ บางคนว่าเวลาหวยออกแล้วแม่นจังว่าซั่นว่าอ้าวบ่แม่นจังไดเนาะ
ถือว่า
ลงให้เบิ่งตั้ง2คลิปพี่น้อง
สองคือแบบเดียวกัน
ลงให้เบิ่งตั้ง2คลิปตัวเลขตัวเดียว38ตัวเดียว เราก็ย้ำตลอด
ล่างนั้นมักขนาดก็บน
เอาขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวไปคุยจักหน่อยนึง
เดี๋ยว
FC เพิ่นรอหลายไหม
เอา
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปรออยู่ออฟฟิศเด้อ อ่ะพ่อไสวครับ สวัสดีอีกเทื่อนึงครับสวัสดีเป็นทางการเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ว่างหันมาเราบ่ทันได้ตั้งหลัก <laughs> เข้าไปบ่ได้นัดเราเนาะมาฮอดกะ เรากำลังเฮ็ดงานอยู่พอดี FC คอมเมนต์มาหลาย
เออ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่า แต่ว่าลางคนก็ว่าไม่เห็นคลิป
เออแม่นดู
เออ อันบ่เห็นก็ถือว่าบ่มีโชคเนาะ
มันมีโชคคนมันมีโชคเนาะ
<laughs> เพราะว่าเลขตัวเดียวบัดนี้ก็ว่าล่างอย่างเดียว
อันนั้นเดี๋ยวเมียก็ไปบอก
เออ
เมียน่ะบอกคนผู้นี้ไปวัดก็ไปบอก
เจ้ มีคนถือนำอยู่บ่
เพิ่นบอกหูกัน เขาอาจารย์วิชัยน่ะบอกว่า
อ๋อ
ในตัวไหนพระอาจารย์สวัยเนี่ยพระ
บ่แม่นเราซื้ออยู่บ่เรามักซื้อลอตเตอรี่
38ล่างตัวเดียวพระว่า
เออ
บนใน4กับ5นั้นจะให้เรียกเอาเพื่อตัวเดียวล่างว่าแต่บอกไปใส่ก็บอกตอนนั้นน่ะ
เออ เจ้
นี่มันถือว่า
พ่อไสวถือบ่บัดนี้ได้บ่
ถืออยู่แต่7,000 กว่าบาทนี่ละ
โอ้ได้7,000กว่าบาทเอาแสดงว่าบ่ซื้อหลายปานใดตัวนี้
บ่ได้ซื้อหลายเพราะว่า มันก็ดวงโตกำลังเสริมดวงเข้ามา
อืม
ผมไปเสริมดวงนี่น่ะ
อันตัวมักนี่บ่แม่นตัวนี้เหรอวะบ่แม่นไปหนักตัวอื่นติ
บ่
เด้อมันซ้ำกัน
อันนี้ตัวจะซื้อหลายของเขา
เด้ซื้อหนักกว่าหมู่
หมด หมดลักที่เนี่ยผมว่าใครซื้อหรอกอันลักที่เนี่ยผมซื้ออยู่ซื้อตัวละ30จันมันบ่เข้าแม่เขาดับ
อืม ครับ อ๋อ
เขาดับที่กับหาเลยแม่
อืม
ตายกูจะให้ไปแล้วแล้ว มันว่าที่ลบก็ลบบ่ได้เนาะ
อืม
แม่นบอกว่าดีอ่ะ
ครับ เดี๋ยวฝากถึง
บ่ได้
FC จักหน่อยก่อนอันผู้บ่ได้เบิ่งคลิปก็บ่ต้องเสียดายเนาะ
ไม่ต้องได้เอาไหม
เออแต่ว่าลางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอันเพราะว่า ลงคลิปว่าแจ้งข่าวว่าสิมาตามพ่อไสวนะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าพอหวยออกแล้ว
แม่น
ถูกทุกทีว่าซั่นว่าตอนหวยยังไม่ออกไม่เห็นลงคลิปเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าบ่เห็นคลิปเจ้าก็อย่าคอมเมนต์
โอ้ยตอน แม่นบอกไปตัวเดียวอะไรละคนน่ะ
<laughs> เออ ลงไปทั้งสองคลิปเนาะ
แม่น
โค้งสุดท้ายก็38อยู่ตัวเก่า
แม่นตัวเขา
ไปถ่ายอยู่บ้านเนาะมื้อนั้นถ่ายยามมื้อแลง เอาบ่ต้องเว้าถึงเพิ่นดอกอันเพิ่นบ่เห็นก็แล้วไปเพิ่นถือว่าเพิ่น
บ่ต้องว่าถึง เอาบนพร้อมเนาะเอาบนไปเลยเด้อบนถ้าเด็ก
ถือ อ๋อ งวดนี้
ให้บนพร้อม
มื้อนี้สิปล่อยแบบใดครับ
ปล่อยแต่เลขกันเลขวิ่งอีเด้อ
อ๋อเอาเลขวิ่งก่อนติ
แม่นเนาะ
อืม
จะ2-3 มื้อเข้ามาไหม
อ๋อครับ
เนาะเอาแต่เนาะ
ครับ
ให้มันคงก่อน
ครับ สิมีหลายหางบ่ครับงวดนี้
ว่าสิ
ล่างนี่
บ่เกิน2หาง
บ่เกินสองหาง
แม่น คิดในใจตอนน่ะ
อืมคิดไว้
คิดไว้แล้ว
บ่เกินสองหาง
บ่เกิน2หาง
ที่จริงคำนวณได้นี่มันหลายหางอยู่แม่นบ่
5 6 7หางหมดละ
โอ้แต่ว่าคัดออกมาให้
สิตัดออกกันดิ
อืม
มันบ่เข้าท่า
ครับงวดบ่หันคือจังคัดแม่นแท้38ตัวเดียวแม่น
เอ๊ะ มันมาตัวเดียวหมดเนาะ
บ่ได้กลับเลย
แม่นเด็กเขาก็ตัดออกหมดหรอ
เนาะ
เฮ็ดไว้หลายแล้วบัดนี้สูตรมันเข้าจัง12สูตรเข้าตัวเดียวหมดอ่ะ
เอา 12 สูตร
ป่ะ เข้าตัวเดียวหมดได้38หมดตาย
ครับ เอาจังซี่ มันได้มาแล้วเนาะแต่ว่าก็มาเร็วโพด <laughs> อ๋อเฮ็ดไว้แล้ว
แม่นเอา ก็บ่ว่าเฮ็ดไว้แล้ว เตรียมตัวไว้ซื่อๆแต่ว่าว่าได้ การที่ให้ไปสิว่าหลายตัวนะก็เลยบ่ดี
ครับ
เวลามันนั่นบ่แก้ไว้เด้มันไปแล้วอ่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะคือว่าตัวเขามามืออื่นก็สิให้ตัวนี้มามืออื่นก็ตัวนี้เฮ็ดบ่ได้
ครับ อ๋อครับ
เฮ็ดบ่ได้แบบนั้น
ให้มันชัวร์ๆก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่า
จะให้แต่รีวิ่งก่อนเนาะ
ตัวหลักๆเอาตัวหลัก
เอารีวิ่งบน
ตัวหลัก เอาบนก่อนดิ
แม่น
เอาบน
0 กับ 1ครับผม
บน เอาบนมียังก็ว่าหัน0 0กับ1เนาะ
0 กับ 1ครับผม
ครับอันนี้ยังบ่ทันได้จับคู่ให้
บ่
อันนี้บนเนาะ
แม่นเขาจับคู่แล้วนี่ เลข
เดี๋ยวผม
เขามาตัดมาสิเขาสิเสียใจนะ
ครับ
เฮ็ดไปแล้วเสียใจว่าแค่ที่ก็เสียเงินสิไปซื้อผมก็
เปลี่ยน
ผู้เอาให้ไปก็น้อยใจที่กันถ้าเขาดับแล้วอ่ะแม่ง
ครับ
บ่มีถูก
คัน เปลี่ยนก็สิ
ถ้าเปลี่ยนก็บ่ดีนะ
ครับ อันนี้เอา0กับ1ไปก่อน
แม่น
บนบัดนี้ ล่างบัดนี้
ล่างออก8กับ9กับ8เนาะ
ล่าง ล่าง9กับ8เอาซ้ำนี่ไปก่อนเนาะ
แม่น
มื้อ
แม่นบ่
เช้านี่มี FC ผู้หนึ่ง เราโทรมาเราบอกว่าเรามี0กับ 5ถ้าตามของพ่อไสวได้ตัวใดเราสิเอาไปใส่0กับ5ว่าซั่น
เออ ลองเบิ่ง
บัดนี้อยู่นี่มันมี0แล้วเด้นี่บ่มีแต่5ก็เอาไปใส่05จังซี่ก็ได้15 จังซี่ก็ได้เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
เอา หรือว่าจะเอาล่างนี่มี9กับ 8ก็เอา9ไปใส่อัน0กับ5เจ้าเด้อ
แม่น
<laughs> FC ท่านที่โทรมามื้อเช้านี่เนาะ
ผมสิเด่นไว้ทานะเด่นไว้ให้
อ๋อเอาเด่นพร้อมแล้วครับ
เด่นพร้อมเนาะ
ผมสิได้วงกลมตัว เอาขีดเส้นใต้เอา
เอาเด่นเก่าแล้วน่ะ
9เนาะ
แม่น
ล่างนี่9
แม่น
เอาขีดเส้นแดงๆ โอ้เสียงรถไหล ข้างบนเด้เด่นตัวใด
บนเด่นหนึ่งเนาะ
เด่นหนึ่งเอานี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปจับไปก่อน
แม่น
ครับ
ว่ากันผมเอาให้ไปแล้วจังซี่ เกิดเลขผมตั้งที่เลขดับเนาะ
ครับ
ครับเกิดมันถึกดับจังซี่ ไม่น้อยใจบัดนี้มาเปลี่ยนนี่มัน
ครับ
บ่เป็นตะเบิง
เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ไปก่อนเพราะว่ามาตามเร็วโพดพอสบายก็ บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดให้เต็มที่เนาะ
แม่นแม่น
ก็อีกจัก 2-3 มื้อเนาะ
2-3 มื้อครับผม
ครับอีกจัก 2-3 มื้อสิมาตามใหม่ มี FC ถามถึงพ่อเดชสงขลาไหม
แม่น
งวดบางหันของเรา
เราส่งมาต้นมือบ่ถือ
ฮะ
บ่ถือ
บ่ถึก
เราให้8ให้38เอา37เนาะ
ให้37
ก็82
กับ82
ก็19ถึง91พุ่นเนี่ย แต่มันส่งมาให้ทุนหลังเนี่ยมันส่งมาอีก
ส่งมาให้ก่อนหวยสิออกอ่ะ
แม่น2มื้อไหมผมบ่ได้เบิ่ง ก็โทรบอกมาดูหน่อยว่า ชอบล่าง38แต่เป็นว่าโอ้ได้ตัวเดียวกับกูตัวคือว่าผมมาที่นะ
<laughs> ครับเอาเดี๋ยวจังได FC ที่ตามพ่อเดชอยู่ก็สิตามให้คือเก่าเพิ่น
เพิ่นให้ล่างอย่างเดียว
โอ้เพิ่นสิส่งมาให้อยู่
แม่นให้ล่างอย่างเดียวโทรศัพท์ผมเสียเขาสิบ่ได้กันเนี่ย
ตอนนี้โทรศัพท์เสีย
แม่น
โทรศัพท์ห้างพี่น้องโทรศัพท์หายโอ้บ่แม่นหาย
โทรศัพท์ห้างเลย ห้าง
เอาไปซ่อมอยู่
เอาไปสอบเนาะ
เอ้าว่าสิถามเบอร์โทรให้ FC อยู่ไหม
ตามมาว่าโทรมาก็สิบ่นั่นที่เขา
โอ้เอาไปซ่อมอยู่
มาที่หลังไปเอาเนาะ
อ๋อครับเบอร์โทรเดี๋ยวค่อยเอาเนาะ
แม่น
ถ้าผู้ใดอยากได้เบอร์โทรพ่อไสวเพราะว่าก็บ่เคยปล่อยเบอร์โทรจักเที่ย
แม่น
บ่อยากได้เครื่องใหม่บ่หา FC เพิ่นถือเพิ่นซื้อให้เด้
แม่นอยู่ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นน่ะ
เอาบ่เป็นหยังผู้ใดหามี FC เพิ่นโชคดีเนาะเพิ่นก็
แม่น
หาเพิ่นอยากซื้อให้เดี๋ยวติดต่อทางแอดมินเอาก็ได้
แม่น
ติดต่อทางแอดมินว่าอยากซื้อโทรศัพท์ให้พ่อไสวว่าซั่น
เนาะดีหมดแล้วเนาะคันไปซิเถอะ
แต่ว่ามี ครับมี FC คอมเมนต์มาอยู่ว่า อัน ถูก238น่ะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นส่งมาในคอมเมนต์เพิ่นเลยถูกกับพ่อไสว38 200เพิ่นว่า200ได้เท่าไหร่
14,000
อู้นั่นน่ะแต่ว่าเพิ่นก็ถือบ่หลายดอกเนาะ
บ่ได้บ่
ครับ
ถือว่าให้เพิ่นโชคดีนะเจ้า
ครับอันนี้
แม่นบ่พอได้อยู่ได้กินไปนะ
ครับอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ
แม่น
เอาสรุปแล้วตอนนี้ พ่อไสวนี่ ให้บนมา2ตัวมี0กับ1พี่น้องถ้ามีตัวใดก็ลองเอาไปจับเบิ่งก่อนเด้อแต่ว่าพ่อไสวยังบ่ทันได้จับแน่นอนเนาะ
แม่นก็
ล่างนี่ให้9กับ8มาเดี๋ยวถือให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับ
จับกูไปฮะเป็นเลขเป็นที่ตัวดับเลย
เดี๋ยว ครับ
เพราะว่านี่เลขเบิดเนาะ
ครับ
เกิดถึงเลขดับ โอ้ย
1 ธันวานี่มาตามเร็วโพด บ่ตามเร็วก็บ่ได้พี่น้อง FC เขียวตามรอ เนาะ ก็เอาตัวนี้ไปก่อนพี่น้องจังใดก็ให้พ่อไสวเฮ็ดเรียบร้อยก่อนเนาะ
แม่น
ค่อยสิมาเอาตัวจับคู่ จับคู่นี่พ่อไสวสิคัดออกมาสิบ่หลายหาง
แม่น
ล่างนี่งวดวันที่1นี่
บ่เกินสองหาง
บ่เกิน2หาง
แม่น
อ่ะพี่น้อง
ดีบ่ดีหางเดียวกันละไอ้หางคัดคัดคัด
เอาดีบ่ดีหางเดียว คือเก่า
แม่นแม่น
ครับ
ชัวร์ๆเลย
ครับครับผม
ถือเป็นพิษ
เอา
แต่บนนี่
ก็เฮ็ดตามสูตรแล้วเนาะ
ว่ามีหนึ่งอีก
มันก็ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ
แม่น
แต่จังใดก็
แต่ว่าพิษดอกเก่ามื้อน่ะ
เก้านี่มาแท้ดิ
โอ้ยว่าฮอดล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว
เก้าอ่ะ
แม่น
เอา
สัญจรเชียงใหม่ดิ
เที่ยวนี้ออกสัญจร
แม่น
ครับเอาพี่น้องก็
แม่มันก็สัญจรเนี่ย
ครับ พิมพ์รอกดติดตามไว้เลยนะครับพี่น้องจังไดก็ตามให้แท้แน่นอนเพราะว่าพ่อไสวนี่อยู่บ่ไกลบ้านแอดมินเนาะครับอยู่บ่ไกลนะครับ
แม่น
มาขี่รถมาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ถ้ามื้อใดมาค่ำบ่ทันก็ไปตามอยู่บ้านได้ บ้านก็บ่ไกล
ได้ได้
ครับ
ผมก็ว่าน่ะผมว่าก็เฮ็ดไว้แล้วในใจเนาะ
ครับ
ในใจเฮ็ดไว้แล้วห้าหกคู่นี่นะ แต่ว่าเนี่ยมันเรียนน้อยที่สุด
ที่เฮ็ด 12 สูตรนี่ให้มัน
แม่น
ได้ตัวเดียวกันหลายที่สุดค่อยสิคัดเอาตัวนั้น
มันบ่ได้ นะ จังซี่แหละแม่บ้านก็ไป ผมก็บ่ได้นั่งบัดเนี่ย
ครับ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ได้เลยมื้อนี้ แม่บ้านบ่อยู่อ่ะ
เอฟซีก็รอเนาะครับเนาะ อย่าสะว่าเล่นตัวจังซั่นจังซี่เด้อ เพราะว่า
แม่นๆ บ่ได้เล่นตัว
ถ้าบ่มั่นใจเราก็บ่อยากปล่อย
ปล่อยไปแล้วมันแก้บ่ได้
ครับ ถ้าปล่อยไปแล้วบ่ถืกก็สิ
แก้บ่ได้
แก้บ่ได้เนาะ
แก้ ใครก็ให้ได้
เออ
วันนี้ให้ตัวนี้ วันนั้นให้ตัวนี้ โอ้ย
เนาะ
น้อยใจเด้อ ผมก็น้อยใจเด้อ
ครับ เอาเทื่อเดียว เอาให้มันชัวร์ๆ
แม่นชัวร์ๆ 3 มื้อ
ครับ
บ่เกิน 4 มื้อเด้อ
ครับผม
มา ครับ มาเลย
ครับ จังใดจะมาตามพ่อไสวอีกเทื่อหนึ่งครับผม อ่ะ สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อไสวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม